สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Mitsubishi นะครับ เป็น All New Triton 2020 นะครับสำหรับตัวนี้ติดตั้งหลังคามือ 2 สภาพมือ 1 นะครับ เป็นหลังคาที่ออกแบบมาสำหรับ Mitsubishi All New Triton 2020 เลยนะครับสำหรับตัวนี้ฮะจากค่าย Carry Boy ครับ รุ่นซีรีส์5นะครับแต่เรามาดูกันหน่อยนะครับ อุปกรณ์ครบจบทุกฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับสำหรับคันนี้ติดตั้งนะครับฟิล์ม 80%นะครับรอบคัน พร้อมกับไฟเบรกบนนะฮะสังเกตดูนะฮะไฟเบรกเป็น LED นะครับ อุปกรณ์นี่กุญแจล็อกได้นะครับ โช้คใช้ได้มาดูกันครับ โช้คใช้ได้กุญแจล็อกได้ติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกนะครับ ยึดทั้งหมด 3 จุดนะฮะมีไฟในเก๋งเป็น LED ด้วยนะครับนี่ฮะไฟในเก๋งด้านบนเป็น LED นะครับ เป็นสินค้าใหม่นะฮะตัวไฟในเก๋งอุปกรณ์ส่วนควบเป็นของใหม่เกือบหมดเลยนะครับ ผ้าใหม่ด้วยตัวนี้ฮะสวยๆเลยนะฮะอุปกรณ์ครบนะครับจบทุกฟังก์ชันการใช้งานครับนี่ฮะเป็นหลังคาทรงเสมอหลังเก๋งนะฮะใน All New Mitsubishi Triton Cab นะครับตัวยกสูงนะครับปี 2020 เลยนะครับ เป็นทรงเสมอนะครับ ที่เรียกว่ารุ่นซีรีส์5นั่นเองนะครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูด้านข้างสวยเต็มอิ่มเลยนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ โทรได้ที่เบอร์ 081 953 7181 ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ